สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมอาร์มนะครับเราอยู่กันที่ ATP ของรถ BMW Series 6 คันนี้นะครับเขาก็ต้องการที่จะ ให้รถสไลด์กลับไปที่บ้านให้ทันนะครับ ซึ่งคันนี้เจ้าของอยู่ถึงจันทบุรีเลยนะครับ แต่ก็ไว้ใจให้ทางร้านเราเนี่ยสไลด์รถนะครับ เพื่อมาทำการติดตั้งเป็นฟิล์มใสกันรอยนะครับ เดี๋ยวผมจะพารีวิวนะครับ ตัวรถ คันนี้กันคร่าวๆนิดนึงละกัน ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะไม่เคยเห็นรถรุ่นนี้บนท้องถนนนะครับ เพราะว่า มันถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้าง จะบอกว่า rare ไหมก็ จะใช้คำว่า rare เลยก็ได้แหละ เพราะว่าไม่ค่อยมีคนเลือกใช้รุ่นนี้นะครับ BMW Series 6 ตัวนี้เนี่ย เป็น segment ที่ ไม่มีคู่แข่งโดยตรงนะครับ อย่างทางเบนซ์เองก็จะมีเป็น CLS ตัวที่จอดอยู่ทางขวาผมนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็น competition โดยตรงกันนะครับ คันนี้ข้อดีคือมันใช้แพลตฟอร์มร่วมกับ BMW Series 7 นะครับ แต่ว่าจะเป็นตัวฐานล้อสั้นนะครับ แล้วก็ได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินตัวใหม่นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบแถวเรียง 2,000 ซีซีนะครับ 258 แรงม้า แรงบิด 400 นิวตันเมตรนะครับ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ZF 8 Speed ของ BM นะครับ ซึ่งเกียร์ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเกียร์ที่ โด่งดังอยู่แล้วนะครับ เรื่องการตอบสนองที่ค่อนข้างฉับไวนะครับ ถ้าให้พูดตรงๆรถคันนี้ผมว่ามันใหญ่มากๆนะครับ เพราะว่า จากการดูด้วยสายตาเนี่ยก็เห็นอยู่แล้วมันใหญ่ แล้วพอเราเป็นร้านติดฟิล์มกันรอย คันนี้นะครับคุณลูกค้าเนี่ยเลือกติดตั้งเป็นฟิล์มใสกันรอยรุ่น Light Series นะครับ ซึ่งเป็นฟิล์มใสกันรอยที่มีสเปคความหนาอยู่ที่ 180 ไมครอนนะครับ ระยะเวลาการติดตั้งจะอยู่ที่ประมาณ 4 วันเต็มนะครับสำหรับ BMW Series 6 คันนี้ ก็จะมีการติดตั้งทั้งคันเลยนะครับ รวมถึงการติดตั้งบริเวณภายในให้ด้วยนะผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านนะครับที่เป็นเจ้าของ BMW Series 5 ตัวปัจจุบันเนี่ยพอเปิดเข้ามาอย่างนี้น่าจะรู้สึก มันคล้าย Series 5 ใช่ครับมันเหมือนกันประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเกียร์นะครับ หรือแผงตกแต่งต่างๆ แต่ว่าจะรู้สึกได้ว่าตัวรถเนี่ยมันมีความโอ่โถงนั่งสบายกว่าอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็บริเวณตอนหลังเนี่ย ผมลองนั่งเองอย่างผมเนี่ยสูงประมาณ 188 นะครับ ก็รู้สึกว่ามันนั่งสบายกว่าตัว CLS ชัดเจน เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าอยากได้รถที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องความเป็นสปอร์ตเนี่ยผมว่าคันนี้ น่าจะถือว่าตอบโจทย์มากๆ ถ้าต้องการความแตกต่าง แล้วก็ยังนั่งสบายอยู่นะครับ มาดูกันนิดนึงนะครับ ภายในนะครับ ติดอะไรไปบ้าง หลักๆ ก็จะเป็นบริเวณพวก trim ต่างๆนะครับ รอบเลยทั้งประตู 4 บานนะครับ คอนโซล piano black นะครับ หน้าจอ และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ที่ใช้งานกันอยู่ตลอด ต้องกดอยู่ตลอดก็คือบริเวณ คอนโซลกลาง แล้วก็บริเวณเกียร์นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นจุดติดตั้งทั้งหมดที่เราติดให้รวมถึงจริงๆเนี่ยมันจะยังมียันด้านหลังนะครับแล้วก็พวกที่ปรับ ไฟในห้องโดยสารที่เป็นเพลท BMW ตัวที่เขียนเป็นโลโก้ตัว M นะครับตรงนั้นเราก็ติดไปเพราะว่ามันก็เป็นจุดหนึ่งที่เป็นรอยได้ค่อนข้างบ่อยนะครับ เดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่องของคันนี้นิดนึงก็ได้ครับ คือถ้าจะลง detail กันเนี่ยตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่เขาเรียกว่าเป็น LCI หรือว่าเป็นตัวที่ทาง BMW เนี่ย facelift มาแล้วนะครับก่อนหน้านี้เนี่ย ซีรีส์นี้มันจะได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 6 สูบนะครับแต่พอ facelift มาแล้วเนี่ยมันเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ นะฮะก็ ถามว่าแรงม้าเพียงพอไหมผมว่าก็เพียงพอแล้วแหละกับรถน้ำหนักประมาณ 2 ตันกว่านะฮะ258 แรงม้า แล้วเกียร์ของ BM เองก็ค่อนข้างที่จะตอบสนองได้ไวอยู่แล้วนะครับมันก็จะช่วยให้ข้อดีคือมัน พอมันเป็นเครื่อง4สูบเนี่ยข้อดีคือมันจะค่อนข้างประหยัดน้ำมันเวลาเราใช้งานในเมืองนะครับแต่ว่าเสียงมันอาจจะไม่ได้เพราะเหมือนตัว6สูบสมัยก่อนส่วนราคาค่าตัวตัวนี้ ก่อน facelift เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ4 429ถ้าผมจำไม่ผิดนะแถวๆ4ล้าน3แต่ว่าตัวนี้มันราคามัน drop ลงมาแล้วมันเหลืออยู่ประมาณ4ล้านไม่ถึง4ล้าน1นะครับซึ่ง ก็เป็น ผมมองว่าลูกค้าที่ใช้รถรุ่นพวกนี้น่าจะเหมาะกับคนที่ นั่งข้างหลังก็ได้หรือจะขับเองก็ยังได้แต่ว่าคือมันก็จะไม่ได้รู้สึกสปอร์ตเหมือนอย่างพวกรถที่มันคันเล็กๆเพราะว่า รถเขาใหญ่มากยาวเกือบ5เมตรนะครับแล้วก็ฐานล้อเนี่ย ยาว ประตูเองเนี่ยเวลาเราเปิดออกมาเนี่ยจะสังเกตได้ว่ามุมมันค่อนข้างที่จะกว้างนะครับทำให้เวลาเราเข้าไปในห้องโดยสารแล้วก็ roofline ของเขาเนี่ยมันไม่ได้กดเตี้ยมอย่าง CLS เพราะฉะนั้นเวลาคนอย่างผมเนี่ยผมสูงประมาณ188เงี้ยผมเข้าไปนั่งเนี่ย รู้สึกได้เลยว่ามันไม่ได้ติดหัวนะฮะเนี่ยเรานั่งได้ค่อนข้างสบาย แล้วก็เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งที่ผมเชื่อว่า หลายๆคนน่าจะชอบใน segment นี้นะครับคือลองสังเกตดูนะ ขอบประตูจะไม่มี ขอบก็คือเป็น frameless นะครับมันทำให้ตัวรถเนี่ยดูแตกต่างจากรถเก๋งปกติเพราะว่ามันไม่มีขอบประตูนะครับก็คือเวลาเราปิดประตูปุ๊บ กระจกเขาจะเด้งขึ้นเอง รวมไปถึง ภายในห้องโดยสารเนี่ยมันจะดูโปร่งมากเพราะว่าหลังคาเองก็เป็นหลังคาแบบเป็นซันรูฟขนาดใหญ่ผมใช้คำนี้แล้วกันมันยังไม่ใช่เป็น panoramic roof นะครับแต่ว่าเป็นซันรูฟ2ช่อง เวลาเราเปิดม่านออกเนี่ยแสงจะเข้าไปในห้องโดยสารได้เยอะขึ้นด้วยนะครับแล้วก็จุดเด่นจุดสุดท้ายของรถรุ่นนี้นะครับ คือพื้นที่เก็บสัมภาระบริเวณท้ายรถ ที่ ผมใช้คำว่าโคตรใหญ่ นะครับใหญ่มากใหญ่กว่ารถเก๋งแบบชัดๆเลยคือจะใส่ถุงก๊อฟผมว่าใส่3ชุดยังได้เลยเอาคนเข้าไปนอน2คนยังได้ นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือพื้นที่เก็บของของรถพวกตัว GT ของทาง BM เนี่ยคือเหลือเฟือ body เองเนี่ยผมว่าไม่เล็กกว่าตัว X6 เลยด้วยซ้ำ แต่แค่มันไม่ได้ยกสูงนะครับ โอเคก็วันนี้ผมพูดคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันกับตัว BMW 630i GT M Sport นะครับผมถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากที่จะสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยนะครับ ถ้าคุณใช้รถเบนซ์อยู่ผมอยากให้คุณทักเรามาเลยเราติดรถเบนซ์ เป็นถนัดเลยแหละเป็นงานหลักเลยนะครับก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามคลิปของพวกผมด้วยนะครับวันนี้ผมแล้วก็ทีมงาน AT Performance ทุกคนขอลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ